สวัสดีครับ นี่ก็เป็นคลิปนะครับ แจกนะครับสำหรับของขวัญวันปีใหม่นะครับ ก็ ปีใหม่ไทยเนาะก็ไม่รู้จะแจกอะไรก็แจกนี่ได้นะครับ วิธีการตรวจเช็คนะครับ iPhone X ขึ้นไปนะครับ ที่มันทัช อ่าไม่ใช่ทัชดิมันต้องเป็นสแกนหน้าไม่ได้นะครับนะฮะก็ วิธีตรวจเช็คนะครับ ก็ใช้กล้องนะครับ กล้องหน้าไม่ว่าจะเป็น MacBook หรือว่าเป็น ไอ นี่ก็ได้ครับ ไอกล้องสามตานี่ก็ได้นะครับนะฮะวิธีก็ตั้งค่านะครับ ไปที่ ถ่ายรูปบุคคลนะครับนะใช้กล้องหน้านะครับ บอกก่อนนะใช้กล้องหน้าแล้วก็ถ่ายภาพบุคคลนะครับ แล้วก็หันหน้าจอมือถือเนี่ยเข้าหากล้องนะครับนะสิ่งที่จะได้เนี่ยเห็นไหม มันก็จะขึ้นประมาณนี้ฮะ โอเคไหมครับ เข้าใจหรือยังเวลาตัวเช็คก็เช็คประมาณนี้ครับ ว่าเรานี้เนี่ยเราจะรู้ว่า เซนเซอร์ตัวไหนเนี่ยมันเสียหรือไม่เสียนะครับ นะนะ เห็นไหมถ้าเซนเซอร์ตัวตัวไหนเสียเราก็ไปทำตัวนั้น มันจะได้ไม่ไม่ไม่งงนะครับ มันจะได้แบบไม่หลงทางกัน เนี่ยถ้าเรา วันนี้ผมกลับมาหน้าจอหลักนะ หน้าจอหลักก็จะขึ้นประมาณนี้ครับเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวหน้าจอหลักครับ ตอนนี้ล็อกหน้าจอละเห็นไหม อันนี้จะติดตลอดนะครับเห็นไหมเซนเซอร์ตัวนี้นะครับนะ นะ เพราะมันมีแสงนะครับนะ เซนเซอร์ตัวซ้ายนี่นะครับ ส่วนเซนเซอร์ตัวขวาเนี่ยมันเอาไว้สแกนหน้าตัวที่มันไม่มีไฟนะ แต่แต่ถ้าเซนเซอร์ตัวนี้ตัวที่มันกระพริบเนี่ย มันไม่ติดใช่ไหมฮะก็แสดงว่ามันก็สแกนไม่ได้เหมือนกันนะเราต้องแยกอาการก่อนนะครับ ว่ามันสแกนไม่ได้ยังไง แต่ว่าในการเช็คแบบนี้เราจะรู้ถึงว่าเซนเซอร์ตัวไหนมันทำงานไม่ทำงานนะครับนะฮะ โอเคนะครับ